Kirine diary อันยอง วันพุธกลางสัปดาห์แล้ว เคลียร์งานกันถึงไหนแล้วจ้าหนุ่มๆสาวๆ จะว่าไปวางแผนรอวันหยุดเลยดีไหมนะ ก็คนมันรีบนี่นา วันที่ หก กันยายนนี้เป็นวันเกิดของใครนะ เจลิโก้จากเรื่องนานาสึโนะไทไซ คาริวเรนะจากเรื่องรีไลฟ์ คูงะมิโคโตะจากเกมนอนนาย ฟูจิวาระซาคุโระจากโตเกียวเหมียวเหมียว ยูซุฮาระโคโนมิจากเกม Two Heart รอตเต้จันสันจาก Little Witch Academia โครจากเรื่องโชไบร็อก โฮชิโนะเรียวจาก The Millionaire Detective Balance Unlimited นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวละครที่เกิดวันนี้ ว่าแต่มีตัวไหนที่เพื่อนๆรู้จักหรือเคยดูกันบ้างไหม พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ จ้าแหน